เซคะ ถ้าจะเริ่มฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นฟังเล็กๆน้อยๆแต่อยู่เมืองไทยทำยังไงดี น้องโชคดีมากรู้ไหมที่เกิดมาอยู่ในยุคนี้ยุคที่เรามีมือถือทุกคน มีอินเทอร์เน็ตทุกคน เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าถึงสื่อภาษาญี่ปุ่นได้มากมายเยอะแยะบนโลกใบนี้แบบฟรีๆแบบเสียตังค์น้อยมากว่าว่างั้นเถอะนะคะคราวนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะเซแต่อยากให้ทุกคนนี่เอาน้องคนนี้ไปฝึกออกเสียงก่อน อันนี้จะเป็นตารางเสียงพื้นฐานนะจะมีเสียงใสเสียงขุ่นเสียงควบอะไรแบบนี้เนาะให้หนูไปฝึกออกเสียงตามตารางนี้ก่อนเนาะไปที่เพจภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแล้วไป save ออกมาแล้วปริ้นออกมาแล้วก็ฝึกออกเสียงไปก่อนเนาะเป็นเบื้องต้น แล้วก็ถ้าจะฝึกจริงๆนะเซแต่อยากให้เปิดการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งเอาอันนี้กันโดราเอมอนสักตอนหนึ่งก็ได้ขอตอนเดียวนะตอนหนึ่งที่มีความยาวประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีแล้วก็ฝึกฟังตอนนั้นซ้ำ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 วนไปสักอาทิตย์หนึ่งวนจนเราจำบทพูดให้ได้อะแล้วก็ฝึกพูดตาม ไม่ต้องสนใจว่าเขาแปลว่าอะไรฝึกพูดตามได้ยินเสียงแบบไหนฝึกพูดตามฝึกได้ยินเสียงแบบไหนฝึกพูดตาม ทักษะแบบนี้เขาเรียกว่า shadowing เรายังไม่ต้องสนใจเลยนะว่ามันพูดอะไรกัน เพราะเราจะยังไม่รู้เรื่องแน่นอน แต่นั่นคือการฝึกออกเสียงแบบง่ายๆแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยคือเราฝึกออกเสียงเท่านั้นโอเคปะได้ยินแบบไหนคือตั้งสติฟังดีๆ แล้วก็ออกเสียงตาม คือเหมือนเราล้อเลียนเพื่อนอะเหมือนเพื่อนมาจากภาคอื่นที่พูดภาษาอื่นของเขาแล้วเราก็เลียนแบบเสียงเพื่อนอะไรเงี้ยนึกออกปะได้ยินแบบไหนให้ฝึกถอดเสียงแบบนั้นหนึ่งตอนไม่เกินยี่สิบนาทีทำวนไป ถ้าเป็นไปได้ขอสักหนึ่งตอนต่อหนึ่งสัปดาห์ ถ้าเกิดมันมันจะยังไม่เบื่อหรอกในหนึ่งตอนหนึ่งสัปดาห์เนาะถ้าสัปดาห์นี้ได้หนึ่งตอนแล้วสัปดาห์ถัดไปขออีกตอนหนึ่งขยับขยับแบบนี้ไปเรื่อยๆรับรองสามเดือน หนูจะมีสมาธิในการฟังเสียงเหล่านั้น แล้วหนูก็จะสามารถพูดตามเสียงเหล่านั้นที่เราได้ยินแน่นอน แต่ต้องฝึกนะ ไม่ฝึกไม่ได้ เสียงสำคัญมากในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นทุกภาษาบนโลกใบนี้ต้องฝึกออกเสียงก่อนเป็นเบื้องต้น โอเค